ของผมจัดไปแล้วหนึ่งแต้มนี้ เนี่ย ตัวเมียครับ ตัวผู้เข้ามาตามหลัง วนอยู่ไกลไม่ยอมเข้ามาใกล้เลยตัวเมียเข้ามาใกล้ผมเลยนี่ครับได้ตัวนี้ตัวครับ หลักแรก ไก่กำลังขันครับ คนหย่องเข้ามาครับโอ้โหดีครับมันใส่เสื้อแดงครับแดงแป๊ดเลยแดงแป๊ดเลยครับผมเลยเห็น บอกไก่ตอนะไก่ตอนะ ยังจะเดินเข้ามาอยู่อ่ะโอ้ผมเลยพุ่งออกไปเก็บไก่เลย ยังมีการมาถามผมว่า ต่อไก่นี่ครับต่อไก่เนี่ยผมว่าผมมาเข้าอ่ะผมเลยหนีเดินหนีออกมาเหี่ย มาหลักที่สอง เนี่ยบรรยากาศในป่า ตรงนี้เป็นป่าข้าวโพด เนี่ยผมขึ้นไปข้างบนนู่นครับ ตัวผู้เข้าโอ้ยเสียดายครับมันไม่ยอมเข้ามาใกล้อะตัวผู้เหลืองป่าสวยมากเลยตัวนี้ เอาไก่นั่งพักเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วครับ อันนี้ก็10 โมงละ ไก่ป่าขันอยู่ 2-3 ตัวครับ ไม่เข้าครับเป็นไก่หนุ่ม ก็ได้กับข้าวแล้ววันนี้นี่ เจ้าฟันทองครับ มาเข้าป่าครั้งที่สองเข้าป่าครั้งแรกผมไปตั้งเข้า ที่ผมยีพลาดไปรอบแล้วครับเนี่ย อดเลย แบบนี้ก็มา ยังขันนู่นน่ะ ไอตัวตะเกียเนี่ยมั้ง เนี่ยเดี๋ยววันพุธผมจะเอามาเอาตามเอาครับตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะเข้าไหม เนี่ยครับ เจ้าฟันทองผม ยังขันอยู่นู่นครับเนี่ย มันยังขันอยู่ มันยังขันอยู่นู่นครับ ไก่ผมขันรับแล้ว โอเคครับเดี๋ยว จะกลับบ้านแล้ว